เดี๋ยวนะ ก็คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา เป็นคุณและคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาส คงจะต้องจำพลาดอีกครั้งหนึ่ง
เฮ้ย
กลับเข้าสู่รายการ OIC นะฮะ
ไปไง
อย่างที่บอกกันว่า
อ่าเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเสียงดังเชียวไง
คิดเรานะเนี่ย
ผมเนี่ยไปจ้างมาเลย
จริงเหรอ
เออไว้ไม่ได้ไปจ้างนะฮะวันนี้นะฮะรายการเรานะครับแน่นอนว่าศิลปินเนี่ยโอ้โหมาเยี่ยมเยียนรายการเราแบบว่าถี่มาก
ขนาดนั้นเลยบ้าไม่ใช่นะฮะ ถูกต้อง
วันนี้นะฮะก็มีอีกหนึ่งหนุ่มเหมือนกัน
ต้องบอกเลยนะฮะขอเคลมนิดนึงว่า
นะ
OIC นะครับรายการเพลงอันดับหนึ่งของประเทศนะครับแน่
โอ้โหเคมรายการตัวเองนะ
กำลังเขาบอกว่ามีศิลปินหนึ่งคนนะครับที่เพลงของเขาเนี่ยขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งของประเทศมาสามสัปดาห์แล้ว
เออ สามสัปดาห์ติดแล้ว
ใช่
และตอนนี้เขาก็อยู่ในรายการของเราแล้วและเขาก็พร้อมที่จะโชว์แล้วด้วยเออไปพบเขาเลยดีกว่าครับกับแกงส้มธนทัศน์
ถูกครับนาว ถูกต้อง
ดูบิดาปั๊บปูปูปูดาดาดาบี เห็นใครๆเขาบอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจ เห็นใครๆเขาบอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตายผมได้ฟังบ่อยๆเริ่มกลัวซะแล้วก็เลยปิดตัวผมนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมาปวดหัวแต่ตอนที่วันที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า If you wanna be my baby, if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่า ก็คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องจำพลาดอีกครั้งหนึ่ง ผมน่ะเจอมาบ่อยที่เข้ามาคบแล้วก็จากไปผมน่ะโดนมาบ่อยเรื่องตกหลุมรักคนใจร้ายเหมือนจะโดนคำสาปให้มีแต่รักที่ต้องปวดใจเหมือนจะโดนจนเข็ดแต่ยังไม่ไหว แต่ถึงวันที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า If you wanna be my baby and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่า ก็คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา ก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาส คงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง ก็ตั้งแต่วันที่คุณได้เดินเข้ามา แล้ววันที่เราได้นั่งมองตา ก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า If you wanna be my baby and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่า ก็คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา ก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาส คงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง ก็คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา เป็นคุณและคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาส คงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง
เย้
โอ้โห สุดยอดมาก
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอรับแกงส้มนะครับเข้าสู่รายการ โอ ไอ ซีด้วยนะฮะ
ครับผมฮะ
ครับผมแล้วก็ขอบคุณแดนเซอร์เมื่อกี้ด้วยนะฮะ
อ่า
ขอบคุณมากครับแดนเซอร์กิตติมศักดิ์ของผมฮะ
นะครับ อ่า
รวมถึงรวมถึงตอนนี้นะครับต้องขอยินดีต้อนรับนะครับแฟนคลับ ks
เฮ้
น่ารักมากๆนะฮะเรียกได้ว่า
แหม่
ฮะ
เสียงดีเหลือเกิน
ถูกต้องครับ
เหมือนกินนกหวีดเข้าไปเลยนะฮ
ใช่
เออนะฮะ
ะ
นะครับผมอ่ะ
เออ
โอเคนะครับ เรามาพูดคุยกันบ้างดีกว่า
ครับผม
ครับ
เกี่ยวกับเรื่อง เอ็ม วี นะครับก็มีข่าวมาเยอะเลยแกงส้ม
ใช่
เป็นข่าวแบบจริงหรือเปล่า
ใช่
หรือไม่จริงก็ไม่รู้เหมือนกัน
ว่า
นี่เลย
ต้องมาแก้ข่าวหน่อย
เออ แก้ข่าวกันหน่อยนี่ เอาพาดหัวข่าวแรกเลยแล้วกัน เขาบอกว่า
ครับผม
จริงหรือไม่แกงส้มดีใจสุดๆ ได้แต่งชุดเครื่องแบบนายทหารเรือครับผม
เออ
เป็นยังไงฮะ
เออ
อันเนี้ยตื่นเต้นจริง อันนี้เรื่อง
เออ
ครับ
จริงเลย เพราะว่าผมเนี่ยพอรู้ว่าต้องได้เล่นเป็นทหารเรือ
เออ
อืม
แล้วเราไม่เคยแบบใกล้ชิดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแต่งตัวเป็นทหารเต็มยศอย่างมากสุดก็รอดออ่ะ
อ่า
อ่า
ถูกว่า
ใช่ใช่
ใช่
รอดอใช่ไหมฮะแล้วก็
มันคนอารมณ์กันเลยไง
ใช่คุณอารมณ์มันนี่คือทหารจริงๆแล้วก็พอไปอยู่กับพี่ๆทหารเรือจริงๆเนี่ยได้แต่งตัวเต็มยศเนี่ยคือ
ครับ
อืม
มันรู้สึกเลยว่าเราภาคภูมิใจนะกับกับการเป็น
อืม
เออ
ทหารเลยรู้ว่าพี่เขาถึงแบบ รู้สึกยังไงกับการที่เป็นทหารอย่างนี้เลย
อ่
ครับผมเรียกว่าเหมือนกับแค่ไปสัมผัสดูก็รู้สึกเลยว่าเฮ้ย
สุดยอดมาก ใช่ครับ
ความแบบมันไม่ได้เป็นง่ายๆทหารเรือใช่ไหมมันมีเหมือนมีเกียรติอยู่ในในเครื่องแบบ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ใช่
เออ
ที่เราใส่อยู่ด้วย
ครับใช่ครับผม
เออ
อืม
ถูกต้องครับ
นอกจากเครื่องแบบเห็นบอกว่าได้ขึ้นไปถ่ายบนเรือด้วย
ใช่ครับ
จากกรีนนฤเบศ
ถูกต้องครับ
เป็นไงบ้างพอขึ้นไปเหยียบแล้วก็ด้วยเครื่องแบบทหารเรือของเราด้วย
เป็นไงฮะ
คืออันนี้ต้องขอโม้นิดนึง
ฮะ
ว่าจริงๆแล้วเขาไม่ค่อยได้ขึ้นให้แบบไปถ่ายง่ายๆ
ใช่
เออ
แล้วโชคดีมากกับ
ใช่
เอ็ม วี เพลงนี้คือเขาได้ขึ้นขึ้นไปถ่ายถึงดาดฟ้าลานเป็น
อืมครับ
ฮะ
แบบลานบินเรือเล็กเลยอ่ะ
ถูกถูกภาพออกมาสวยมากนี่ไงเนี่ยอย่างที่เห็นอยู่ใช่ไหม
เออ
ใช่ครับเนี่ย
ภาพมาสวยมากนะครับนี่คือแบบน้อยคนมากๆเลยที่ได้ภาพแบบนี้อยู่ใน เอ็ม วี อ่ะ
เออ
ถูกต้องครับคือเรียกได้ว่าแล้วที่สุดยอดคือพี่ๆเขาให้เกียรติมามาร่วมร่วมฉากด้วยพี่ๆ
เออ ครับ
เออ
ทหารเรือ
อ๋อคือมีฐานจริงๆด้วย
คือฉากใช่ฉากจัดแถวนี่คือเป็นพี่ๆทหารเรือหมดเลย
โอ
โอ้ยพูดแล้วขน้ลุกนะ
เจ๋งมากอ่ะ
เจ๋งอ่ะเจ๋งมากจริงๆครับเลยแบบว่าต้องขอบคุณพี่ๆทหารเรือมากๆครับ
อ่าก็ถือว่าเป็นหนึ่งประสบการณ์แล้วกันเนอะ
ครับผม
ครับผม
ที่แบบว่าโอ้ยยากนะเนี่ยกว่าจะได้ขึ้นไปขนาดนั้นเนี่ย
ถูกต้องครับผม
ใช่ แล้วถ่ายออกมาสวยแล้วเท่นะ
เออ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แฟนรับชอบ
เออ
เออ
เปล่าครับชอบเปล่า อ่าเห็นไหมเห็นไหม
เออนะฮะ
ลองตอบว่าไม่ชอบสิเดี๋ยวมาตีตายเลย
อ่า
จะบ้าเหรอเออ
เอออ่า
อันนี้เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องเครื่องแบบไปครับ
ครับผม
เออ
ตอนนี้นะครับมีหนึ่งพาดหัวข่าวคราวนี้เกี่ยวภายในแล้ว
เออ เออ
เฮ้ย
อ่า
เกี่ยวกับแบบว่าเรื่องหุ่นบ้างเรื่อง
โอ้โ
อ่
หุ่นบ้าง
ห
า
เออ
พาดหัวข่าวครับจริงหรือไม่นะฮะแกงส้มหุ่นล่ำและ firm ขึ้นนะครับเพราะโดนท้าจากเพื่อนศิลปิน
เออเฮ้ยแต่คุณดูแบบ
เฮ้ย
ฟิตขึ้น firm ขึ้นนะ
firm firm
อันนี้มันเป็นมันเป็นเรื่องที่ทุกคนในศิลปินในค่ายเนี่ยจะแข่งกันอยู่แล้ว
ครับ
อ่า
คือหมายว่าเขาแบบเฮ้ยใครดูแบบตัวเล็กไปแล้วอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบว่าบัฟกันอะไรอย่างงี้
อ่าอ่า
ท้ากันท้ากัน
เขาก็ใช่ก็จะไปเข้าฟิตเนสกัน
แล้วคุณโดน คุณโดนใครเป็นคนที่แบบว่าเฮ้ยนายทำได้เปล่า
คือจริงๆอ่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบอย่างพวกพี่ฮั่นเงี้ยพี่ดิวไอ้ตัว
อ่า
ครับ
ใหญ่พวกตัวใหญ่เงี้ยเขาก็จะแบบว่า
อ๋อสาย
เออ
บัฟกันใช่แต่ว่าส่วนใหญ่ผมก็จะไปบัฟกับพี่โดมครับ
โหด
เออ
บอกพี่โดมว่าพี่โดมครับ ไม่ฟังก่อนไม่ไม่ฟังก่อนบอกพี่โดมครับพวกผมเนี่ยสามารถลดน้ำหนักได้นะครับทำไมพี่เนี่ยยิ่งเจอยิ่งอ้วน
เออ เออ
อะไรอย่างงี้
เออ
เออเออ
เออผมก็จะแกล้งเขาอะไรอย่างงี้เออเขา
อ่าแล้วเขา
อ๋อ
ก็จะบอกว่าก็งานมันหนักอ่ะเขาก็ต้องกินแน่ตลอดตลอด
เออเออ
แหม
เออ
แต่จริง
ท้าท้าโดมแหมเดี๋ยวก็แพ้ตายหรอกท้าโดมนะ
เออ
เออเฮ้ยแต่ว่าต้องบอกเลยนะผมเป็นคนที่ได้เจอทั้งสองคนเลย
โอ้โห นะ อืม
ครับ
ทั้งโดมแล้วก็แกงส้มไปฟิตเนสบ่อยๆแกงส้มช่วงนี้ฟิตมาก
ครับ
เออ
ครับผมบ่อยๆครับช่วงนี้บ่อยๆใช่ครับ
ใช่
เล่นหนักแค่ไหนฮะช่วงนี้วันละแปดชั่วโมงไหมฮะหรือว่า
ก็เยอะไป
เออเยอะไป
เยอะไปเยอะไป
ครับผม
เยอะไป
อ๋อ
นะฮะกินเวลานอนไป <laughs> มันจะไม่ดี
<laughs> กินเวลานอนเยอะไป
นะฮะก็ประมาณชั่วโมงชั่วโมงถึงสองชั่วโมงครับประมาณนั้น
ถ้าวัน อืม
ครับ
ใช่ครับ
อ๋อมีแบบเคยไม่ไปแล้วแบบว่าเทรนเนอร์ตามบ้างไหมฮะ
แล้วกลับมา
มีครับ
เออ
เทรนเนอร์บอกว่าทำไมหายไปเลยอะไรอย่างนี้จริงๆ
เออ
เออ
ก็จริงๆต้องบอกว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องของวินัยด้วย
ใช่
ถ้าเกิดไปบ่อยทำบ่อยจริงๆก็ผมว่าทุกคนทำได้เหมือนกันหมด
อ่า
ใช่ครับเป็นเรื่องของวินัยนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยมีพิธีกรเราบางคนนะฮะมีเทรนเนอร์เหมือนกัน
อ่า เรื่องของวินัยฮะ ฮะ มีเทรนเนอร์ฮะ
ครับ
พอเขาตามสักสองสามครั้งปุ๊บมันหายเป็นปีเลย
ใครครับ
ใช่
ไอเนี่ย
ใช่เออเทรนเนอร์ตามผมเป็นปีแล้วครับผมยังไม่เข้าไปเลยฮะทุกวันนี้
เออ
ไม่เขาตามพี่ติดตังเขาเปล่าพี่
อะไรนะเอาไม่ไม่ได้ไม่ได้ติดตามครับโทรมาตามประจำอ่ะ
มันไม่ใช่เหรอ อ๋อ
เออ
เออโทรว่าเออผมทำงานอยู่นะ
อ่
เออ
เตะบอลอยู่นะ
า
เออ
เอออย่าไปยุ่งกับเรื่องของผมเลยดีกว่าฮะเปลี่ยนเป็นเรื่องอื่นดีกว่า
อ่านี่เป็นตัวอย่างที่ดี
นะ
เอ
ไงในการฟิตหุ่นนะครับ
ตัวอย่างที่ดี
อฮะ
เออโอ้โหแต่ก็ดูแบบฟิตขึ้นจริงอ่ะ
เออ ใช่
ครับ
ดู firm ขึ้นมากอ่ะ
firm firm ก็มีรู้สึกจะมีฉากหนึ่งใน เอ็ม วี ใช่ไหมจำได้ไหมฮะที่จะมี
ครับ
ต้องโหนบาร์แล้วก็มีน้องแพตตี้เดินผ่าน
เออ เออ
ฮึดฮึด
อ่า
ฮึดเอ้ย
ถามผมไหมครับว่าวันนั้นน่ะโดนไปเท่าไหร่
กี่ทีกี่ที
โอ้โหเกือบร้อยเป็นร้อยจริง
เกือบเป็นร้อยเหรอหลาย
จริงเหรอ
เพราะมาหลายมาหลายมุมไหมฮะแล้ว
เทคเหรอ เออ
อ่าฮะ
ทีหนึ่งเขาก็ให้ผมทำไปนั่นแหละแล้วก็บอกว่าอ่ายิ้มนะยิ้มอ่ะแพตตี้เดินมาแล้วก็ไปอยู่นั่นแหละยาวไปต่ำไม่ต่ำกว่าแบบครั้งละสามสิบทีอะ
เออ คือคือต้องบอกว่ามันมันเหนื่อยมากเลยนะการโหนบาร์แบบนี้เนาะ
เออ
แล้วต้องยิ้มด้วย
เออ
เออ
ประเด็นยิ้มต้องทำเหมือนไม่เหนื่อยโอ้โหสุดยอดจริงครับ
เออ เออถือว่า firm แล้วฟิตแล้ว
ถือว่า firm
เออ
นะฮะ
ถือว่า firm อ่ะเมื่อกี้พูดถึงน้องแพตตี้ใช่ไหม
มา ครับ
ครับ
นี่เลยมีพาดหัวข่าวออกมาอีกหนึ่งข่าวเกี่ยวกับน้องแพตตี้นี่แหละ
อะไรครับ
ใช่
อะไรครับ
บอกว่านี่เลยจริงหรือไม่เข้าฉากกับแพตตี้แกงส้มเกรงสุดๆ
อ่าฮะ
เพราะกลัวโดนพี่แดนว่าครับผม
โอ้
เออ
โหอันนี้
เนี่ยพลาดพลาดไปถึงนู่นเลยนะเออ
เออพูดถึงรุ่นใหญ่เลยว่ะเออ
ฮะ
ก็ขอกราบสักการะขอโทษด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
ไม่ใช่
โอ้โห
ไม่ใช่
พี่แดนไม่ใช่พระครับผม
เอาไม่ใช่หรอไม่
เออ
เออ
ก็คือไม่มีอะไรก็ร่วมงานกันนะต้องบอ
ครับ
เออ
กว่าเขาเป็นอีกหนึ่ง
นักแสดง
นักแสดงที่มากความสามารถจริงๆครับผมน้อง
เออ
ครับ
แพตตี้ครับผมคุณแพตตี้
เป็นไงบ้างหมายถึงว่าเข้าฉากกับเขาแต่ละฉากเนี่ยเขามีความเป็นมืออาชีพมากแค่ไหนฮะ
คือต้องบอกเขาโปรมากเพราะว่าเราถ่ายกัน outdoor นะมีทั้งแบบฝนก็ตก
อืม
แดดก็ออกบางทีร้อนมากๆนะฮะแล้วก็รวมไปถึงต้องลงน้ำแบบใต้น้ำด้วย
ฮะ เออ
ครับ
คือเขาแบบ professional มากจริงๆเก่งมากๆครับ
อ่า
อืม
พูดถึงใต้น้ำเนี่ยแหละ
พูดถึงฉากใต้น้ำเนี่ยอยากรู้เลยอ่ะ
ทำไมครับ
ใช่
ใต้น้ำเนี่ยถ่ายทำยากไหมฮะเป็นยังไงบ้าง
ยากนะแต่แต่สนุกนะ
อืม
คือ love scene ใช่ไหม
คือ ใช่มันก็เป็นซีนที่เราเหมือนกระโดดลงไปช่วยเขาแล้วก็อุ้มเขาขึ้นมาจากน้ำอะไรเงี้ยมันก็แบบ
เออ เออ
อืม
ถามว่ายากไหมก็ยากนะเพราะว่ามันต้องแบบเป็นเรื่องของจุด
เออ
mark ต้องตรงกล้องด้วยแล้วพอเป็น
ใช่
ใต้น้ำเนี่ยมันบางทีมันอาจจะแบบ
control ลำบากนะเออ
เออ control ลำบากใช่ใช่แต่ว่าสนุกดีครับสนุกดีครับผม
เออ ครับ คือแบบ เอ็ม วี เนี้ยสุดยอดอ่ะ
ทำไม
อิจฉา
ผม
ทำไมพูดถึงแพตตี้แต่สองคนนี้ต้องส่ง
ผมเนี่ย
ดูดิดู
สายตาอะไรกับผม
เออ
ดิมีภาพนี่ภาพข้างหลัง
คือ
นี่ไง
นี่ไงโอ้โห
เนี่ย
เออ
แหมฟินเลยว่ะ
เป็นไงเออ
เนี่ย ฉากเนี้ยคือ
เออ
คืออ่าไปถ่ายกันใต้น้ำแล้ว
เออ
แต่ในใต้น้ำก็ยังมีซีนอีก
ถูก
เออ
เออซึ่งเป็นซีนที่แบบว่า เหมือนแบบจะต้องจูบกันนิดนึง
ไม่ไม่เกือบเกือบใน
เออ
เกือบ
ในในใต้น้ำเกือบแต่ขึ้นมาข้างบนเนี่ยแหละมันมีซีนแบบว่าต้องผายปอดหรือว่าซีน
เออ
เออ
ฉากจบด้วยฉากจบก็มีแบบว่าเหมือนจะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
เออเออเอ
จูบกันอะไรอย่างงี้
เออ
ทำไมครับพี่มองผมผมด้วยสายตายังไง
อ
เออ
ขนาดนั้น
คือแบบคือ
ที่มองเนี่ยคือไม่ได้อะไรนะ
เออ
อิจฉา
ใช่อิจฉามากเลยแบบผมดูภาพเบื้องหลังเมื่อกี้อะแกงส้มบอกว่าเจอทั้งฝนทั้งแดดทั้งร้อนแต่
เออ
อืม
ตอนถ่ายฉากใต้น้ำทำไมหน้าไม่เหนื่อยเลยวะ
เ
เออ
อ่า
เออ
ออ
หน้านี่แบบ
เอางี้ผม
แน่นอน
ผมผมไม่ถามอะไรมาก
ไม่ไม่อันนั้นอันนั้นมันฉากแรกซีนแรกถ่ายถ่ายซีน
เออ
อ๋อสิแรก
แรกเลยยังไม่เหนื่อยยังไม่เหนื่อยยังไม่เหนื่อย
ผมไม่ถามอะไรมาก จูบจริงปะวะ
จริงไม่จริงไม่รู้ฮะแต่บอกเลยว่าใกล้มาก
เฮ้ย
เอาแล้วเฮ้ยเฮ้ย แฟนแฟนคลับจะช็อก แฟนคลับจะช็อกแทน
เออ
มุมกล้องมุมกล้องไม่แต่ถึงใช้มุมกล้องไงมันก็ต้องใกล้กันจริงๆไม่งั้นมันจะดูหล่อเกิน
มุมกล้องแหม อ่าเป็นไงพอแบบตอนที่แบบว่า หน้าเราไปใกล้ๆกับแพตตี้มันรู้สึกไงบ้างตอนนั้น
เขินมากใจนี่เต้นตึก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 เลย
เออ กี่ take กี่ take
นะฮะ สองสามเทคเท่านั้นแหละครับ
ครับนะ
เออ แหมทำไมไม่สักห้าหก take ก็ยังดีนะ
เออ
ไม่เป็นไรพี่แค่นี้ผมว่าผมก็อาจจะโดนแล้วล่ะ ไม่เป็นไร
เฮ้ยให้พูดมากไปเดี๋ยวโดนจริงเ
นะ
เอ
เดี๋ยวโดนจริง
อไม่ได้
ดี๋ยวโดนจริง
จริงครับ
จูบจริงเป็นแค่มุมกล้องเฉย
อ่า มุมกล้องมุมกล้องหรือพี่สองคนจะลองดูไหม
ใช่
อะไรนะ
ลองทำดูไหม
เออไม่ดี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 
ยังไงยังไงอ่ะ มันมัน
เอาเอา
ไม่ดี
มันต้องใกล้มากเหรอใกล้มากอย่า
ไม่ดีเหรอ
วันนี้
เลย
เอาโอเคโอเค
วันนี้วันนี้ไม่ได้วันนี้ไม่ได้พกความเป็นสาวมาไม่มี
จะบ้าเห
เออ
ไม่มีจริงๆ
รอ
ใช่
เออ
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 นะฮะ
ก็ถือว่าไม่มีอะไรเขาไป
ครับผม
ครับ
ทำงานด้วยกันร่วมงานด้วยกันเป็นครั้งแรกเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับผมใช่ครับใช่ครับ
เออนะ
ก็เจอเหมือนกับว่านักแสดงที่มีความสามารถ
อืม
ใช่แล้วเราก็ติดตามผลงานเขาอยู่ด้วยเขาบอกว่าคือดูผลงานเขาเนี่ยแล้วพอมาเจอตัวจริงเนี่ยมันยิ่งตื่นเต้น
อืม
ครับ
เหมือนเราเห็นแบบเฮ้ยเขาอยู่ในแบบซีรีส์ที่เราดูอะไรเงี้ย
อืม
อ่าฮะ
เจอตัวจริงก็ตื่นเต้นครับ
ปลื้มเลยปลื้มเลยชอบมากเหมือนกันนะฮะ
ปลื้มเลยครับ ครับผม
แล้วพูดถึงกระแสตอบรับจากแฟนๆหน่อยละกันแบบหลัง
นะฮะ
ครับ
จากปล่อยลงใน YouTube เปิดในแบบรายการเพลงทั่วไปอย่างเงี้ยฮะมีแบบกระแสตอบรับว่าไงบ้างครับ
คือตอนนี้ก็ได้ข่าวว่าคือในหลายๆช่องหรือหลายทีวีเคเบิลหรืออะไรเงี้ยครับก็เปิดเยอะเปิดบ่อยมากๆรวมไปถึงใน YouTube ก็ตอนนี้ก็ยอดวิวก็หนึ่งล้านแล้ว
ครับ
โ
โอ
ทะลุล้าน
น
้
แล้วครับสุดยอดมากครับขอบคุณมากครับผม
สุดยอด
เฮ้ย
นะฮะ
มีบางคนบอกมา
เอาเลยครับคนนี้ก็แสนหนึ่งแล้วคนนี้ก็สองหมื่นนะฮะ
เออบ้าเขาใช้โปรแกรมปั๊มเอ้ย
ใช่
เอ้ยจะบ้าเหรอ
ไม่ใช่เขาดูจริง
เออนะฮะ
มีหลายคนบอกว่าเนี่ยพอดู
เออ
เอ็ม วี ตัวนี้ปุ๊บนะรู้สึกใฝ่ฝันน่ะอยากจะมีสามีนะฮะเป็นนายทหารเรือเลย
โอ้โห นะฮะ
เออ
เออคืออย่างแฟนไม่พอนะ
ต้องเป็น
เออ
แฟนมันหับฉวยต้องเป็นสามีเลย
สามีเลย ไม่ต้องบอกว่า
สามีเลยเหรอ
สาวๆอยากจะได้แบบเขาเรียกว่าหนุ่มในเครื่องแบบไงเพื่อเป็นคุณนายทหารงี้เออนะฮะก็ไปจับจองให้ดีนะครับผมนะฮะ
เออ เออ เออแม่ เออ
เออแต่เขาแบบก็บอกมาเหมือนกันว่าถ้าแบบแกงส้มไปเป็นทหารเรือเนี่ย
ครับ
เขาก็จะขอสมัครเลยนะ
ครับ จริงเหรอฮะ
มาเป็นภรรยาในเป็นฮะ
เป็นทหารเกณฑ์ เอาไม่ใช่
มาเป็นภรรยาในอ้อมอกอ้อมใจของแกงส้มเลยนะเ
โอ้โห
นั่นน่ะสิ
ออมีไหมตอนนี้ตอนนี้มีสเปคสาวในดวงใจไหม
ถ้างั้น สเปคสาวในดวงใจนะฮะก็มีครับก็มีครับ
เป็นยังไงครับ
แน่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 
นะฮะ
เป็นยังไงฮะสเปค
แน่
ของผมนะครับ
สาวแบบอยากได้แบบไหน
ต้องหมวยหมวยฮะแต่ตาโต
เออ
อ่ะงงดิ
เฮ้ย เออไอเทรนด์นี้มันกำลังมาจริงนะ
เออเทรนนี้กำลังมานะ
เออ
หมวยตาโตเนี่ย
ทำไมทำไมใคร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 ชอบเหมือนผม
หมวยตาโตคือเมื่อกี้
คือเมื่อกี้เนี่ยมีศิลปินหนึ่งคนเหมือนกัน
มีหนึ่งคนมาเหมือนกัน
ฮะ
มารายการเราแล้วสัมภาษณ์ว่าถ้าเกิดให้แบบยกสเปคมาเนี่ยชอบหญิงแบบไหนชอบหมวยตาโต
ครับ
หมวยตาโตเหมือน
ว่า
เออ
กัน
เป็นไงล่ะ
และเราถามอีกหนึ่งคำถามเหมือนกันแบบว่าถ้าเกิดให้จินตนาการเอาคนดังคนหนึ่งในบ้านเราก็ได้หรือเมือง
ทำไมวะ
ครับ
นอกก็ได้
ครับ
หนึ่งคนน่ะคุณคิดว่าดาราคนไหนเนี่ยตรงสเปคคุณที่สุด
โหพูดแล้วเขินอะ
ไม่เป็นไรอย่างเมื่อกี้เขาพูดถึงหนึ่งคนไปแล้วเหมือนกัน
ผมพูดนะ
พูดได้เลย
ใบเฟิร์นครับ
ใบเฟิร์น
โอ้ย
อย่านะ
สิ่งเล็กๆกันเหรอ
จริงๆอ่าใช่ใช่ใช่
เออ
แต่เขาน่ารักนะ
ใช่ครับ
ทำไมอ่ะทำไมถึง
เขาโตขึ้นโอ้โหสวย
เจอบ่อยมากเจอบ่อยมาก
ครับ
จะอวดทำไมเนี่ยจะอวดทำไม
ไอ้ไอ้ที่บอกว่าเจอบ่อยมากแล้วชอบนี่หมายความว่าไงวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไปตามงานตามงานตาม
อ่
อ่
งาน
แต่ว่าถ้าแบบว่าสเปคไงพูดถึงสเปคเฉยๆก็ถ้าแบบเปรียบเทียบง่ายๆก็คือใบเฟิร์นนี่แหละ
ใช่
อ่า
อ่
เออ
ใช่ครับ
แนว
า
ใช่ครับ
นั้นแบบแนวนั้นนะครับ
นะฮะ
อ่าครับผม
อ่ะโอเคก็เคลียร์ทุกข่าวนะครับผมแล้วคุยกันสนุกมากนะครับวันนี้นะฮะยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวให้แกงส้มนะฮะฝากผลงานกับชาว
ครับ ครับ
OIC แล้วก็ Bang Channel หน่อยครับ
ครับผมก็ขอฝากนะครับเพลงคุณและคุณเท่านั้นนะครับตอนนี้มีให้ดาวน์โหลดนะครับทั้งเพลงเต็ม
ครับ
เอ็ม วี นะฮะก็ดาวน์โหลดของแท้นะครับดอกจันหนึ่งสองสามสี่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 แล้วกดโทรออกนะครับ
อ่
โอ้
หรือว่าทาง
า
iTunes ก็ได้
ครับ
นะฮะแล้วใครที่อยากเข้าไปดู เอ็ม วี แบบชัดๆนะครับก็ youtube dot com นะครับ slash exact channel ครับผมดูกันแบบเต็มๆเลย
อ่า
ครับผมอินสตาแกรมของเราหน่อยนิดนึง
instagram ของผมนะครับก็ถ้าอยากไปดูผลงานอัปเดตของศิลปินในค่ายก็ไปของ Exact Music ก็ได้ครับผมหรือว่าของผมก็
ครับ
K A N G S O M K S ครับผมเข้าไปทักทายกันได้ครับ
อ่า
โอเคครับนะฮะก็มีน้องชายเราหนึ่งคนนะครับคราวที่แล้วมา เอ็ม วี ไม่ปล่อยคราวนี้ปล่อยปุ๊บสัปดาห์อันดับที่หนึ่งแล้ว
เออ เออสุด
ยังไงนะครับ
ครับผม
ยอดมาก
ช่วยติดตามนะครับขอให้เป็นอันดับหนึ่งยาวๆสักสี่เดือนเลยแล้วกัน
โอ้โหสาธุครับผม
โอเค
ฮะ
นะครับผมนะฮะอ่ะยังไงนะฮะวันนี้เนี่ยขอบคุณแกงส้มมากๆเลยนะฮะแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับด้วยนะครับ
ครับ ครับขอบคุณคร
ครับผมขอบคุณมา
ขอบคุณมากคร
ั
กคั
บ
บขอบคุณคร
รับขอบคุณครับสันุกมากครับสวัสดีครับ
บ ไว้ว่างๆมาใหม่สนุกมากนะฮะ
ยินดีมากครับยินดี
ครับ
สนุก
ครับผม
ผมครับ
มากสนุกมากนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราขอไปลวนลามแกงส้มก่อนแล้วกัน
มา
เฮ้ยยะ
ตอนนี้ไปเบรกกันแป๊บนึงครับ
คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาก็มี